สวัสดีค่ะ เรามาต่อเรื่องตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์นะคะ เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ เราก็ลองมาดูว่าการไปใช้นะคะ ทบทวนความจำก่อนว่าตารางการเชื่อมประพจน์เนี่ยมันจะมีว่าอะไรคะ มีประพจน์ 2 ประพจน์ก็คือประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ ทีนี้ค่าของประพจน์เนี่ยถ้าเราจะให้มันไม่ตรงกันเลย ก็คือให้ 2 ตัวแรกเป็นจริง และ 2 ตัวหลังเป็นเท็จใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ก็สลับเป็นจริงเท็จจริงเท็จ มันก็จะเกิด 4 กรณีที่จะเห็นว่า 4 คู่นี้ไม่ตรงกันเลย เพราะงั้นเวลาที่เราได้คู่ของ 4 คู่นี้แล้ว เราก็ลองมาดูนะคะว่าและเนี่ยนะคะ ก็จะใช้อักษรว่าอะไรคะ V หัวกลับนะคะ ใน V หัวกลับเนี่ยก็จะมีว่ามันต้องจริงทั้งคู่ถึงจะจริงนะคะ นอกนั้นจริงแค่อย่างเดียวหรือไม่จริงเลยก็ไม่จริง โอเคนะคะ หรือก็คือจะเป็น V ตรงๆเลยนะ และกับหรือนี่จะเหมือนกันนะคะ แต่แค่กลับหัว ทีนี้ก็จะเห็นว่าอะไรคะ ขอให้มีแค่ความจริงข้างอย่างเดียวก็พอเนี่ย ความจริงแค่ครั้งเดียวอย่างข้างเดียวก็พอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเหลืออยู่ตัวเดียวที่ทำไมคะ ไม่มีความจริงเลย โอเค ส่วนก็ต่อเมื่อเนี่ย ก็ต่อเมื่อเหตุและผลเนี่ยมันมีความค่าของความจริงเนี่ยตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าตรงกันก็คือจริงกับจริง แล้วก็เท็จกับเท็จ ก็จะได้อะไรคะ กรณีที่จริงกับจริงได้จริง เท็จกับเท็จได้จริง สุดท้ายถ้าแล้ว ไอ้ที่ถ้าแล้วเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะว่าเกิดเป็นคนแล้ว เราเกิดมาดีแล้วก็อย่าชั่วนะคะ ก็คืออะไรคะ จริง จริงได้จริง จริงเท็จได้เท็จ เท็จจริงได้จริง เท็จเท็จได้จริง เพราะฉะนั้นถ้าจำตรงนี้ได้เสร็จเนี่ย เราก็จะได้เอาไปใช้ว่าอะไรคะ ว่าอย่างศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โอเคไหมคะ ศูนย์เป็นจำนวนเต็ม เอ๊ะ ค่าของความจริงประพจน์นี้จริงไหม จริง เพราะว่าจำนวนเต็มประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกเต็มลบแล้วก็ศูนย์ เพราะฉะนั้นจริง แล้ว6เป็นจำนวนนับ 6เป็นจำนวนนับ จริงไม่จริงนะ ประพจน์นี้ อ้าว จำนวนนับคือจำนวนที่เริ่มจาก 1 2 3 4 5 เป็นต้นไปนะคะ 6 ก็เลยเป็นจำนวนนับ และตัวเชื่อม โอเคนะคะ ตัวเชื่อม ผลของเชื่อมได้อะไรคะ จริงและจริงได้จริง นี่คือค่าของความจริงของประพจน์ที่เกิดขึ้น โอเคไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูว่า ถ้าเกิดว่าตัวเชื่อมตรงนี้เป็นหรือ เราลองดูนะ ม้าเป็นพืช เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ม้าไม่ใช่พืช ม้าเป็นสัตว์ หญ้าหวานเป็นสัตว์ หญ้าหวานเป็นพืช เพราะฉะนั้นเท็จหรือเท็จเป็นอะไรคะ เท็จ โอเค ต่อมา 5 เป็นจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะ ต้องถามว่า 5 เป็นอะไร 5 เป็นจำนวนเต็ม และจำนวนเต็มเป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหม ใช่ ทีนี้รู้3รู้3เป็นจำนวนอะไรรู้3เป็นจำนวนอัตตกยะจำนวนอัตตกยะไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเท็จนะคะถ้าแล้ว เจริงแล้วเท็จเป็นอะไรคะ เท็จ เนี่ยเราจะทำได้เพราะเมื่อเราจำตารางได้อย่างคล่องนะคะถามก่อนตัวนี้3เป็นสมาชิกของเซตนี้ไหมอันนี้อ่านว่าเป็นสมาชิกใช่ไหมคะก็3อยู่ในเซตนี้ไหมอยู่ อันเนี้ยอยู่ไหม ไอ้5น่ะอยู่แต่เซตของ5อยู่ไหมไม่อยู่เพราะฉะนั้นพอไม่อยู่นะเขาบอกว่าไม่เป็นเพราะฉะนั้นก็จริงโอเคไหมคะเชื่อมด้วยอะไรก็ต่อเมื่อเชื่อมกันออกมาก็จริงสิเพราะว่าตรงหน้าหลังนะคะเหมือนกันโอเค ทีนี้เรามาดูนิเสธนิเสธเนี่ย นิเสธของตัวนี้คืออะไรคะ ก็คือนิเสธก่อนนะนิเสธ นิเสธก็คือ4บวก3ไม่เท่ากับอะไรคะ5บวก2ทีนี้ค่าของความจริงตัวเนี้ย เป็นอะไรคะเป็นจริง เพราะฉะนั้นนิเสธตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรเป็นเท็จคือเราจะดูจากตรงนี้ นะคะแล้วเอาค่าความจริงตรงนี้ มาเป็นนิเสธก็ได้หรือดูจากประโยคนิเสธค่าความจริงของมันก็จะตามกันเหมือนกันนะคะ อ่ะแล้วข้อนี้ล่ะคะถามก่อน absolute ของ -3 คืออะไรก็คือ3 absolute ของ2คืออะไรคือ2แล้วถามว่า3มากกว่า2ไหม ก็จริงโอเคไหมคะคำตอบก็จริงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นนิเสธนิเสธเขียนยังไงอ่ะ ก็ต้องเป็นลบ absolute ของ3ไม่มากกว่า absolute ของ2โอเคไหมคะถามว่าแล้วไอ้ไม่มากกว่าเนี่ยเวลาที่ใช้เครื่องหมายเราก็จะใช้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้น ค่าความจริงของมันก็คืออะไร เท็จ โอเคนะคะ โอเค เอาล่ะ ถ้าเกิดเขาให้ข้อความมาแล้วเราลองเขียนประพจน์นี้อยู่ในข้อความที่มีตัวเชื่อมได้ไหมP แทนฉันตื่นเช้า Q แทนฉันขยันเรียนเพราะฉะนั้น not P ก็คืออะไรคะ ก็คือฉันตื่นเช้าแต่พอใส่นิเสธไปก็ต้องใส่ไม่เข้าไปก็เป็นฉันไม่ตื่นเช้าโอเคนะคะอ้าวแล้วเรามาดูเหมือนเดิมฉันตื่นเช้ากับฉันขยันเรียนแต่ถ้าเกิดใส่นะคะทั้งนิเสธทั้งตัวเชื่อมเข้าไปใส่ได้อะไรคะ P คืออะไรฉันตื่นเช้าอันนี้ก็คืออะไรก็ต่อเมื่อ Q คืออะไรฉันขยันเรียนพอใส่นิเสธก็คือฉันไม่ขยันเรียนเพราะฉะนั้นรวมกันได้ฉันตื่นเช้าก็ต่อเมื่อฉันไม่ขยันเรียน โอเคนะคะอ้าวแล้วเรามาดูนี่ว่าถ้าให้ค่าความจริงมาเนี่ยเราจะได้ค่าความจริงของประพจน์สุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ค่าความจริงเขาเป็นอะไรคะต้องบอกก่อนนะ P ค่าความจริงเป็นจริงQ ค่าความจริงเป็นจริงอ้าวจริง R นะคะความจริงเป็นเท็จอ้าวเท็จ เวลาทำเราก็ต้องทำจากอะไรคะ จากวงเล็บก่อนนะเพราะฉะนั้นจริงหรือจริงได้จริงแล้วเราเชื่อมต่อด้วยอะไรคะ และจริงและเท็จก็ต้องได้เท็จอันนี้ก็คือค่าความจริงของประพจน์ ที่เอามาอะไรคะ รวมกันนะคะเป็น compound ทีนี้ อันนี้ จริงจริงและเท็จเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมก็จริงจริงและเท็จ อันนี้ก็คือจริงและเท็จ เราต้องใส่ค่าความจริงให้จบก่อนแล้วเราก็เริ่มสเต็ปเลย อ้าวถ้ามันเชื่อมด้วยและนี่ต้องจริงทั้งคู่อ้าวจริงโอเคก็ต่อเมื่อหน้ากับหลังต้องเหมือนกันไม่เหมือน โอเคต่อจากนั้นลงมือตรงนี้หรือมีแค่ความจริงอย่างเดียวได้เลยโอเคต่อไป สุดท้ายเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจริง หรืออะไรคะเท่าทีจริงถ้าเท่าทีเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยจริงแล้วเท็จได้เท็จ นะคะ โอเค ถ้าบอกว่า ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นจริงอ่ะ คุณแยกได้ไหมว่าสองตัวเนี้ย ความจริงมันมี อะไรอยู่นะคะค่าความจริงของมันคืออะไรอ้าว ทีนี้ก็ลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเชื่อมตัวเชื่อมเนี่ยมันได้เป็นจริงใช่ไหมคะแสดงว่า มันต้องจริงทั้งคู่มันถึงจะจริง โอเคเนาะ อันนี้ถ้าตัวนี้เป็นจริง จริง เราก็ต้องไล่ก่อนก็ต่อเมื่อ โทษที มันเป็นเท็จมันเป็นเท็จมันเป็นเท็จ เราก็ต้องไล่ก่อนโอกาสที่จะเป็นเท็จเนี่ยคืออะไรคะ โอกาสที่เป็นเท็จคืออะไรคะ ก็คือจริงและเท็จ แปลว่า Q เนี่ยเป็นเท็จใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าโอเคถ้าตรงนี้ ตรงนี้เมื่อกี้บอกวันเท็จตรงนี้ก็ต้องเป็นเท็จด้วยแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะเท็จสิถ้าไม่เท็จแล้วมันจะได้จริงได้ยังไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้เลยว่า ค่าความจริงของใครคะ ความจริงP ก็คืออะไร P ก็คือเท็จQ ล่ะ Q ก็คืออะไรเท็จเหมือนกัน โอเคเราก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปฝึกฝนตนเองให้เก่งๆโอเคนะคะ บ๊ายบาย